หัวดื้อรั้นกลายมาเป็นผู้มีอำนาจในสายงานแล้ว ติดต่อแล้วจะโทรกลับนะ
จ้า ขอโทษที่รบกวนนะ
บ๊ายบาย หยางหยาง
ยอดโอน 1 ล้านหยวนยอดใหม่
ฉันรู้ว่าพ่อไม่ทิ้งฉันแน่นอน
1,2,674.85 หยวน
เฮ้ยหยางหยางแซลมอนชิ้นเนี้ยต้องแช่ตู้เย็นนะจะได้ไม่เสีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาให้กินนะ แกกลับไปก่อนนะ ไป ไป ตรงที่ทำเครื่องหมายมีปัญหาอะไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยอะฮะ
ดูนะ นี่คือกราฟิกการแสดงผล ถ้าคุณแปลงผิดจุด มันก็จะหลวม และสุดท้ายสินค้าก็จะมีปัญหา
เฮ้ย โอ้ยซื่อบื้อจริงๆเลย งั้นฉันจะไปเปลี่ยนนะ
จ้ะ ครั้งหน้าก็ระวังนะ
ขอบคุณที่แนะนำ <laughs>
อ๋อ ประธานจาง
อ๋อพอดีมีเรื่องจะบอกคุณอยู่สองเรื่องกันนะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เรื่องแรกก็คือคุณต้องไปงานครบรอบห้างรุ่นฉีกับผมเพราะคุณรู้จักคนที่นั่นน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากเลย
ค่ะ ฉันจะเตรียมตัวค่ะ
ครับแล้วก็เรื่องที่สองคุณลองดูสิอันนี้ด่วนมากเลยถ้าไม่มีปัญหาอะไรคุณก็กรอกฟอร์มได้เลยนะ
我等待有一个人长得像你，
หมินหลาง
我唱着说不出的心情，那摇不醒的梦境，是个猜也猜不透的谜。故事里一页一页都是你，春天里一页一页的叹息。我的心被占据了多少面积？爱上你。
มาทำไมอ่ะ
คุณรอหมินหลางเหรอ
มีธุระอะไร อะไรคะ
ประธานหยางของ Universal จะเปิดสาขาในฮ่องกง ผมถูกจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ที่ปรึกษากฎหมายของบริษัท คุณต้องคืนใบอนุญาตทนายด้วยใช่ไหม
อืม
มีบางอย่างผิดปกติกับคุณ นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถขึ้นศาลได้ปีละครั้ง หลังจากทำงานหนักมาหลายปี ในที่สุดคุณก็ก้าวหน้า ทำไม จะเกษียณที่ฮ่องกงเหรอ
เกษียณในจุดสูงสุด
เกษียณอะไรของคุณเนี่ย คุณเป็นลูกชายคนเดียวนะ รู้ไหมว่าคุณเป็นความหวังเดียวอะ
พ่อผมก็เห็นด้วย เฉียวชู ยินดีไปฮ่องกงกับผมไหม ถ้าคุณพร้อมไปกับผม ผมคงมีความสุข เพราะมันคืออนาคตที่ผมรอ ถ้าคุณไม่ไป ผมจะไปคนเดียว เพราะมันเป็นทางเลือกที่ผมเลือก
หมินหลาง
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะคุณอา
เออ วันนี้เป็นวันที่มีความสุข เรียกอาว่าพ่อได้ไหม พ่ออยากจะมีลูกสาวน่ารักน่ารักแบบหนูมากเลยนะ
พ่อคะ
อืม <laughs> เดี๋ยวพ่อร้องเพลงให้ลูกสาวคนสวยฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะ
เด็กดี
ค่ะ
<laughs>
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday.